สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้วก็กลับมาเล่นกันต่อกับเกม Half-Life Blue Shift นะครับ ด่านนี้ก็จะมีชื่อว่า Duty Free นะครับ เฮ้ย ไม่ใช่ Duty Calls นะครับ มึงไปไหนวะเนี่ย ฮะ มึงจะไปซื้อยาสระผมยังไงวะ เอาละ มีรปภนอนตายอยู่แถวนี้นะครับ โอเค เฮ้ย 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 ไอหมา ไอหมา อย่าเข้ามา วิ่ง โอ้โห มาออกมาต้อนรับเลยเหรอ โอเค หมดหรือยัง หมดแล้วนะ โอเค ไม่มี เดี๋ยวเราลองเคาะกล่องดูนะครับ มีอะไรมั่ง ซีดี แผ่นซีดี มีกระสุนปืนสั้นให้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็มีตู้พยาบาลนะครับ แผ่นซีดี จะเจอหนัง เอ วี น้องแนทไหมวะ แผ่นซีดี แผ่นซีดีอีกแล้ว เคาะ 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 เคาะให้หมด เคาะให้หมด เคาะ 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 แผ่นซีดีอีกแล้ว แผ่นซีดี อ๋อ ซีดี โอเค เอาเข้าไป มีกระสุนให้ด้วยนะ โอเค เคาะ เคาะ เคาะให้หมด เคาะให้หมด อ่า ไม่มี โอ้โห มีเครื่องมืออะไรก็ไม่รู้ อ่า เคาะให้หมด เคาะให้หมด อ่า เคาะ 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 อ่า อ่า ไม่มี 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 อะไรมาเยอะแยะวะเนี่ย โอ้โห กล่องเกิง แม่คุณ เอาแหละ ตรงจุดนี้เนี่ยครับ จะเป็นกระแส เขาเรียกว่าหม้อแปลงใช่ปะ หม้อแปลงแหละ อ่า ให้เราทำลายนะครับ อ้าว เวน ไฟดับอีก โอ้โห โอเค เดี๋ยวเราไปตรงนี้นะครับ พอเราดับกระแสไฟฟ้าได้แล้วนะครับ ตรงประตูตรงนี้ก็จะปลดล็อกให้นะครับ อ่า โอเค ไป เราเข้าไปทางนี้กันนะครับ เฮ้ย ไอ้หยอย ไป ไอ้หยอย โอ้โห ออกมาต้อนรับเลย เจอทุกภาคเลยนะเนี่ย นี่แนวโบกฉลองกันเลย นี่แนวโบกฉลอง กูเกลียดมึง อะไรให้เรากระโดดข้ามน้ำตรงนี้ไปนะครับ อ่า เอ้ย อุ้ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ น้ำพิษนี่ว่ะ โอ้โห โอเค ระวังให้ดีนะครับ อืม ไอ้หยอย นี่แน่ โอเค เอาแหละ ตรงจุดเนี้ย เราไม่สามารถเข้าไปได้นะครับ เนื่องจากว่ามันมีลูกกรงขวางกั้นอยู่นั่นเองนะ แล้วก็ยิงทะลุไม่ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องไปอีกทางหนึ่งนะ โอเค เข้าประตูทางนี้นะครับ แหม ไอ้หยอย <laughs> มึงซ่อน ยิงไม่โดนอีก เอ้ย นี่แน่ เอ้ย เอาเคาะไม่ได้หายหายอีก เอาแหละเดี๋ยวเราขึ้นบันไดไปทางนี้นะครับ อ่า เอ้าด็อกเตอร์สวัสดีครับ
Calhoun! How did you get through the power lock?
อ่าฮะ
Well, it doesn't matter. The only other way out of here is through the canal. If you do make it to the surface, don't tell anyone I'm down here. I think they're trying to kill us all. Now get out of here. The canal is where you want to be.
โอเคเหมือนเขาบอกเส้นทางที่จะออกไปจากที่แห่งนี้นะครับเดี๋ยว
Please leave me alone. I don't want them to hear us. If you want to escape, go through the canal.
ขอไปที่คาแนลนะคาแนลอะไรวะ โอเคเดี๋ยวเราให้ยิงตรงนี้นะครับ อ่า ทางออกมาแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราลงไปตรงนี้เลยแล้วกันทางลัดนะครับยอมเสียเลือดนิดหน่อยนะ โอ้ยโอเคยังดีครับสองหายไปสอง โอเคไป เราไปทางนี้นะครับ อ่า ตรงจุดนี้ให้เรา อ่ากดอันนี้นะครับ เพื่อให้เครนเลื่อนไปตรงด้านข้างนั่นเองนะ อืม เฮ้ยไอหมามามาทำไมต้องมา มาทำไมไอหมาไม่ต้องมาเลย โอเค เอ่อดูเหมือนว่าประตูมันปิดกั้นไว้อยู่นะครับเดี๋ยวเราไปเข้าไปทางนี้นะครับ อ่าแล้วก็จะมีสวิตช์อยู่นะครับ not tunnel access ตรงนี้มันเสียนะครับไม่สามารถกดได้นะครับเดี๋ยวให้เรากดอันนี้ครับเป็น South Tunnel Access นะ นั่นแหละประตูตรงนี้ก็จะเปิดออกนะครับ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปกัน เฮ้ย อุ้ย เอาเฮ้ย อุ้ยโอ้โห มาทั้งหน้าทั้งหลังเลยโอ้โห โอเคไป เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โห ทำไมมากันบ่อยมากันเยอะจังเลยวะ นั่นแหละโอ้ตรงนี้กล่องเพียบเลยเดี๋ยวเราเคาะดูก่อน โอเคแผ่นซีดีอีกแล้ว โอ้โห โอ้โหแผ่นซีดี อ่ะตรงนี้อ่ะเคาะดูมีพยาบาลให้นะครับ เอ้ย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  เอ้ย นี่เนี่ย ซ่อนตัวเหรอนี่ นั่นแหละเดี๋ยวเรา ลอดไปทางด้านนี้นะครับ มาอีกแล้วไอหมาไม่ต้องมาผายลมเลยเดี๋ยวกูเหม็นเปรี้ยว โอเค เคลียร์หมด นั่นแหละ ตรงนี้ก็จะมีรปภนอนตายอยู่นะครับ อืม โดนถังทับตายนะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็น ก็จะมีเกราะแล้วก็กระสุนปืนสั้นให้นะครับ นั่นแหละ ตรงนี้ก็จะเป็นเครน control unit เดี๋ยวให้เราเลื่อนเครนนะครับ อันนี้จะเป็นการเคลื่อน อ่า เพื่อหา เพื่อให้ เพื่อเปิดเส้นทางนั่นเองนะ อ่า โอเค เคลื่อนไป เคลื่อนไปนะครับ ให้ลงในจุดที่เราสามารถกระโดดถึงนะ เอาแหละ น่าจะถึงแล้ว อีกอันนึงก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ อ่ะ เคลื่อนดู อ่ะ โอเค น่าจะได้แล้วแหละ อ่า จากนั้นให้เรากระโดดครับ ปึ๊บ อ่า แล้วก็กระโดดอีกที โอเค กระโดด ปึ๊บ อ่า หลังจากนั้นให้เรากระโดด ขึ้นบันไดตรงนี้นะครับ โอเค โอเค เรียบร้อย อะไรสั่น เฮ้ย อะไรสั่น โอเค เดี๋ยวเราไปตรงนี้นะครับ อืม เฮ้ย โอ้ไม่แล้ว โอ้โห อุ้ย ตัวหนึ่งเหรอ โอ้ย ทำไมมากันเยอะอย่างนี้วะ โอ้ย เอา โอ้โห เฮ้ย เวรละ โอ้ย โอ้โห โอ้ย เวรละ โอ้ย โอ้โห มากันเยอะมากเลย เฮ้ย ตบฉลองเลยเหอะ นี่แน่ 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 ตบฉลองหน่อยเหอะ หมั่นไส้ ไป เดี๋ยวเราลงบันไดตรงนี้นะครับ เอาแหละ พอมาถึง ตรงนี้จะเป็น Drainage Canal นะครับ อ๋อ เป็น บ่อน้ำอะไรสักอย่างหนึ่งนะนะ เดี๋ยวให้เราไปทางด้านนี้ก่อนนะครับ โอเค ตรงจุดนี้ให้เรากระโดดขึ้นบันไดตรงนี้นะครับ เอาแหละ หลังจากนั้นให้เราหมุนวาล์วตัวนี้นะครับ อ่า เพื่อหยุด อ่า ไอน้ำในท่อนั่นเองนะ ตรงนี้เราไม่สามารถผ่านเข้าไปได้นะครับ เนื่องจากมีไอน้ำรั่วอยู่นะครับ เดี๋ยวให้เราลงไปทางด้านนี้กัน อ่า แล้วก็หมุนวาล์วตรงนี้นะครับ เอาแหละ ไอ้น้ำตรงนี้ก็จะหยุดแล้วนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะมี ของสำคัญอยู่นั่นเองนะ เป็น ปืนลูกซองนะครับ ขนาดกระสุนขนาด สิบสอง เกจนะครับ บรรจุได้ แปด นัด สำรองได้อีก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นัดนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะพกหาประแสงอะไรกันเยอะแยะขนาดนี้นะ เออ หนักตายเลย เอาละ เดี๋ยวเราขึ้นไปตรงนี้นะครับ อ่า หยุดแล้วนะครับ ไป เอาละ ตรงนี้ก็จะมีตู้พยาบาลกับตู้เติมเกราะให้นะครับ มีกระสุนให้ด้วย อ่า แล้วก็กดเติมครับ เติม อ้าว เอ้า อ๋อ เติมไม่ได้นะครับ เพราะว่าเกราะเราเป็นเกราะธรรมดานั่นเองนะ ไม่ใช่พวกฮันซาสูตรหรือว่า Power Combat Vest อะไรพวกนี้นะ เกราะกูกากจริงเลย เติมก็ไม่ได้ โอ้ ขี้งก ตรงจุดนี้ให้เรากดสวิตช์นะครับ อ่า แล้วเดี๋ยวเครน อ่ารถ ไม่ใช่ดิ อ่า บันไดลิฟต์ ลิฟต์พวกนี้ก็มานะครับ อุ้ย โอ้ย หมดหรือยังวะ โอ้ย โอเค น่าจะหมดแล้วแหละ เดี๋ยวเราย้อนกลับไปนะครับ โอเค เรากระโดดมาถึงตรงนี้ปั๊บ อ่ะ ให้เราขึ้นบันไดตรงนี้นะครับ ย้อนกลับไปทางเก่านั่นเองนะ เอาแหละ ตรงจุดนี้ก็จะมีบันไดอยู่ด้วยนะครับ ให้เรากระโดดขึ้นไปเลยนะ โอเค เอาแหละ พอมาถึงตรงจุดนี้นะครับ ก็จะมีเพรียงอยู่ด้วยนะ ให้เรา หลบก็ได้นะครับ ไม่ต้องยิงก็ได้นะ เปลืองกระสุนนะครับ อ่ะ โดดลงไปเลยนะครับ แล้วให้เรา อ่า ลอดท่อตรงนี้นะครับ แล้วก็หมุนวาล์วตรงนี้นะครับ เพื่อให้น้ำมันออกมานั่นเอง โอเค น้ำมาแล้วนะ เอาละ จะเห็นว่ามีน้ำออกมาแล้วนะครับ อ่า อ่า ให้เรากระโดดปึ๊ด อ่า แล้วก็ขึ้นตรงนี้นะครับ เอาละ กล่องก็จะมีกระสุนให้ด้วยนะครับ เอาละ มีกระสุนลูกซองให้ด้วย โอ้โห โอ้โห มาอีกแล้ว ไอตัวนี้มาอีกแล้ว นี่แน่เอาไปเลยสองนัด เดี๋ยวเราเคาะกล่องนี้ก่อน ไม่มี มีแต่แผ่นซีดี โอเคปะ เฮ้ย โอ้ยไฟฟ้ามาอีกแล้ว เอา โอ้ยไฟฟ้ามาด้านหลังด้วย โอ้โห มาชอบมาด้านหลังอยู่เรื่อยเลยโอเคเดี๋ยวเรากระโดด ลงตรงนี้นะครับ อ่า โดดลงท่อโดดลงไปตรงนี้นะครับ เอาแหละ โอเคแล้วไปทางนี้ เอาเฮ้ยอะไรกัน อุ้ยเมียหลวงเมียน้อยแย่งผัวกัน ผัวทนไม่ไหวโดดกระโดดตกฆ่าตัวตาย หลังจากนั้นเมียหลวงเมียน้อยก็เดินกลับบ้านกันอย่างมีความสุขโอ้ ไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่ละครหลังข่าวแล้ว นั่นไงซอมบี้ นอนไปเลย มามามาโอ้โหมาอีกแล้ว นี่เนี่ยนอนไปเลย โอเคไม่มามาไม่ไม่ โอ้มา นี่เนี่ยนอนไปเลย ตรงนี้ก็จะมีเกราะให้ด้วยนะครับโอเคเก็บ โอเคมีกระสุนลูกซอง เอาละเดี๋ยวเราไปทางนี้นะครับ โอเคมีกระสุนปืนสั้น แผ่นซีดี หนังโป๊น้องแนท โอเคเดี๋ยวเราไปทางด้านนี้นะครับมีตู้ พยาบาลให้ด้วยโอเคเติมให้เต็ม อ่ะแล้วก็ไปกัน อ่าเอ้ยตัวคนเสลดนี่ว่ะ นี่แน่เอาไปเลย โอ้โห เอาแหละลงไปด้านล่างนะครับ ไป โอ้ย โอ้โหเอเลี่ยนเพียบเลย โอเค เอ้ย โอ้ยมาอีกแล้ว โอ้ หมดหรือยัง โอเค ไม่น่าจะมีแล้วแหละป่ะเดี๋ยวเราไปตรงนี้นะครับ นอนไปเลยมึง นั่นแหละ เอาละตรงจุดนี้เราไม่สามารถขึ้นไปได้นะครับ เพราะว่ามันออฟอยู่นะ ไม่มีกระแสไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวเราไปตรงนี้นะครับ เพื่อสับสวิตช์นะครับ สับคันโยกนั่นเอง เอ้ย เฮ้ย มาเยอะเว้ย อุ้ย มาอีกแล้ว เฮ้ย มาทำไม มาทำไม แน่จริงอย่าวาร์ปดิ โอเค มีพยาบาล มีกระสุนลูกซองนะครับ โอเค เคาะ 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 มีกระสุนปืนสั้นให้ด้วยนะ โอเค แล้วกดขึ้นไปเลยนะครับ เอาละ พอมาถึงตรงนี้นะครับ อ่า ตรงจุดนี้เราไม่สามารถเข้าไปได้นะครับ เนื่องจากมันมี เอ่อ ตัวบดขยะอยู่นั่นเองนะ โอเค เดี๋ยวให้เราเขียนกล่องระเบิดอันนี้ อันนี้ไปนะครับ อ่ะ เขียนปะ เขียนไปสิ เออ นั่นแหละ หลังจากนั้นมันก็ระเบิดครับ ตุ่ม อุ้ย อุ้ย เอาแล้ว กูต้องจ่ายค่าเสียหายอ่วมแน่เลย โอเค โดดลงไปเลยนะครับ อ่า จะเห็นได้ว่าตรงนี้มันพังเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปนะครับ ขึ้นบันไดตรงนี้นะครับ
Man, these civvies are getting heavy.
Yeah, why are we on disposal duty anyway? Just because Shepherd's team didn't make it, we have to do the crap jobs?
Well, let's get on with it.
อุ้ย เอา อุ้ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ทหารพวกนี้มันทิ้งศพพวกเราหมดเลยนี่หว่า แสดงว่าทหารพวกนี้มันไม่ได้มาช่วยเราแล้ว มากำจัดเรานั่นเองนะ โอเค Captive Freeze เหรอ ลองเคาะกล่องดูก่อน มีอะไรไหม โอเค ไม่มีอะไรนะ โอเค โอเคครับ ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ